ตกใจนะครับตรวจอุณหภูมิทางอากาศบอกว่า อุณหภูมิที่ สามจุดเจ็ด องศาเราต้องมาเดินตรวจสภาพจริงนี่พื้นหญ้านะครับ มาที่พื้นถนนก็ สิบ สิบเอ็ด แต่บอกว่าอากาศหนาวจริงๆครับ อันนี้ก็ สิบ สิบเอ็ด นะครับดูที่หิน หินนี่เจ็ดนะครับเจ็ดองศา อีกก้อนหนึ่งกระถางแปดองศา ที่ไม้ไผ่ <coughs> ก็เดินตรวจสภาพมาด้านหน้า พื้นถนน ยอดหญ้า ไม่คิดว่าหญ้าจะต่ำกว่านะครับ เริ่มหนาวเรื่อยๆครับ หญ้าจะต่ำกว่า คิดว่าแบบสามองศาตกใจเหมือนกันนะ โอเค งั้นอุณหภูมิใน ที่ตรวจมาจากเครื่องเซ็นเซอร์ที่มือถือบอกสามองศา ภายนอก ก็ยังสามอยู่นะครับสาม สี่ ห้าอยู่ อันนี้แปดองศา นะครับ ไปที่ป้ายภูแพรวา เป็นปูนมีไฟด้วยก็สิบองศา ก็มีไฟอยู่ กระถางแก้วน้ำกระถาง แก้วกาแฟเก้าองศา ครับสภาพโดยทั่วไปนะครับ ยังเช้าอยู่นะครับเห็นดาวนะฮะดาวที่สุกสว่างมากเลย แล้วก็บนนี้เป็นดวงจันทร์อยู่นะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีแต่แสงมาแล้วนะครับแสงมาแล้ว ลองวัดที่โลหะไหมครับว่า อุณหภูมิ จะเท่าไหร่ วัดที่ต้นไม้ ต้นไม้เก้าองศาครับ ดูที่รถ ที่เป็นโลหะรถเจ็ดองศาหกองศากว่าครับเฉลี่ยต่ำกว่าหก ดูค่าเฉลี่ยด้านล่างนะครับหกองศา กระทะรถล้อแม็ก ยางรถ โอ้ย ชักไม่ไหวแล้วครับ มันหนาว แปดองศาที่หญ้าใต้ต้นไม้ เก้าองศาแปดองศาหมดยิ่งขึ้นสูงก็ สิบองศาลงใบไม้ยอดไม้เก้าองศา ไปที่ใบไม้ที่มีแสงไฟ ห้าหกองศาครับเห็นไหมฮะ อุณหภูมิลดต่ำไม่เท่ากัน แปดองศา ต้นไม้ไกลก็ประมาณแปด แปดองศาเจ็ดองศา ก็ที่แน่ๆคือแปดองศานี่แน่นอนนะครับ จากการตรวจสภาพ ในพื้นที่จริง แปดเก้าองศา นะครับ เราย้ายไปเรื่อยๆแล้วก็เดินยิงไปเรื่อยๆบิ๊กไบค์ ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะอันนั้นน่ะมันเรียกไปถูกอะไรเนี่ยนะ แปดองศา ศาลาข้างบน อ่ะ หลังคา หลังคาที่สามองศาครับ ยิงผมจะยิงใหม่นะครับ หลังคาที่สองสามองศางั้นแสดงว่าที่เครื่องว่าแม่จันอุณหภูมิ สามจุดเจ็ด นี่ก็ คงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ โอ้ย อันนี้ถ้วยกาแฟเก้าองศา ยิงขึ้นหลังคาครับ หลังคามีน้ำค้างสูงอันนี้ก็ห้าองศา นะฮะ โอ้ที่ว่าน้ำค้างแข็งแม่คะนิ่ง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 มันก็คงกระลิงกระลิงกระลิง ดูนะครับศาลา ด้านบนนะครับผมยิงที่หลังคาวัดอีกทีหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอาใหม่มันเออเริ่มแล้วเอ้ย ค่านิ่งที่ สองสามองศาครับ พื้นปูนใต้ศาลา นั้นที่ว่ายอดน้ำค้างแข็งแบบแม่คันนิ้งนะครับก็คงนี่นะครับ นี่เรามาดู ลง ลงหลังคา อีกด้านหนึ่งว่าอุณหภูมิหลังคาจะเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้ ดูนะครับ ก็สี่ห้าองศา หลังคาห้องพระ เครื่องกำลังตรวจวัดนะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ สองสาม องศา นะฮะ นี่คือหลังคาใต้ขาวๆที่เห็นนะครับ ข้างล่างทะเลหมอกเริ่มมาแล้ว โอ้ย จะลงเขาหน่อย โอ้ย โอ้ย ก็ชันพอสมควรครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ข้างล่างคือทะเลหมอกนะครับ จะมีทะเลหมอกเริ่มมาฟ้าเริ่มมาแล้วอ้าวกระต่ายน้อย วัดอุณหภูมิกระต่ายหน่อยซิเท่าไหร่ยิงปุ๊บกระต่ายสิบสามองศาครับขนกระต่าย สิบสาม สิบสี่ สิบห้าองศาอ๋อ ตัวนี้สิบสององศา หิวสิท่า อ่ะ แล้วก็ให้อาหารกระต่ายก่อนช่วงเช้านี้โอ้ยผักเย็น ผักเย็นกระต่ายน้อยผักเย็นนี่ ผักเย็น โอ้กระต่ายกินผักใหญ่ครับ อุณหภูมิผัก ที่ตายที่กระต่ายกินนะครับ สิบองศาครับ กระต่ายกินผักที่อุณหภูมิสิบองศา ถ่ายจากสถานที่จริง หุบนี้นะครับเห็นนะครับมีหมอกเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ มองไปไกลๆก็มีหมอกนะครับที่ตัวเมืองแม่จัน นะครับตัวเมืองแม่จัน ไปทางนู้นครับไปทางเชียงของ เชียงแสนมีหมอกหมดครับ ยอดใบตอง ใบตองตรงนี้เก้าองศา ลงเขาไปก็ยังเก้าองศาอยู่ ครับ ใบตองไกลๆก็สิบองศา ยอดไผ่ สิบองศา ยอดไผ่ประมาณสิบเอ็ดองศาครับ นะครับก็ถือว่า อุณหภูมิ นะครับ น้ำค้างบนหลังคาเดี๋ยวมือไม่นิ่ง หลังคาด้านนี้ อีกครั้งหนึ่ง นะให้เครื่องนิ่งกันนะครับ ก็มือไม่นิ่งเอง ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย หนึ่งสองอ่ะกดใหม่ดีกว่า ก็ยิงผิดยิงต้นไม้ มือแกว่งไปมานะครับ ค่าแกว่ง โอเคครับไม่แกว่งแล้วครับนิ่งที่ประมาณสามองศากว่าครับ งั้นสรุปว่าอุณหภูมิในอากาศนะครับน้ำค้างยอดหญ้าที่ภูแพรวาก็ ประมาณสามองศานะครับ ตามที่เซ็นเซอร์ที่มือถือบอกไว้ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ตัวอุณหภูมิ ในตัวหญ้าในตัวพื้นถิ่นก็อยู่ที่ระหว่าง แปดถึงเก้า องศาครับ รายงานสดจากไร่เกษตรภูแพรวาสถานที่ก่อสร้างที่เก็บเมล็ดพันธุ์พืชใต้ดินและศูนย์เฝ้าระวังและเตือนพิบัติภัยเครือข่ายรับมือการฉุกเฉินภาคประชาชนสวัสดีครับ